สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับผมปองขวัญดาวกระเดิน
และน้องเจนนี่ค่ะ
แหมสวยวันสวยคืนนะเราเนี่ย
แน่นอนค่ะ แล้วว่าแต่พี่เหอะนี
ทำเป็นอะไร
่ ดูดิแก้มป่องพุงป่องเชีย
ไอ้นี่เดี๋ยวปัดต่อยกลางรายการเลย
อุดมสมบูรณ์เหลือเกินช่วงนี้ไปทำอะไรมา
เดี๋ยวก่อนสิเขาห้ามพูดเรื่องอายุห้ามเรื่องพูดน้ำหนักคุณผู้ชมสังเกตส่วนใหญ่เห็นไหมเป็นไรเนี่ยก็เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมตรงไหนอะถามช่างภาพตากล้องถามดูตรงไหนเนี่ย
ก็เหมือนเดิมไง
สังเกตคุณผู้ชมมันมีเหนียงเลยนะ
เหนียงเหนิงอะไรล่ะเป็นอะไรพี่ไปถามพี่เป็นอะไร
อ้วนอะพี่ไปทำอะไรมา
มันก็ กินทุเรียนนะดิ
โอ้โหช่วงนี้ทุเรียนถูก
<laughs> ก็ หมอนทองเนี่ยโอ้โหแบบกินแบบโอ้โหเนื้อกลมกล่อมไม่ใครๆก็อยากกินอย่างนั้นแหละ
แล้วเป็นไงอะผล
ก็นิดนึงอะขึ้นมา
ไม่นิดนะไม่นิดเลยเนี่ย
<laughs> เออเข้าใจรู้แล้วทำไมแล้วจะทำไมทำไมอ่ะถ้าพี่อ้วนขนาดนี้สามารถช่วยอะไรพี่ได้ไหม
ก็งงแงงอย่างนี้ไงต้องเลยหาตัวช่วยมาให้ไง
มีเหรอ
ไม่อยากเห็นพี่เห็นอย่างนี้แล้วแบบทรมานสายตาน้องก็คือเคยเห็นหล่อๆมาไงตอนนี้ไม่ใช่ไง
ครับ ทำไมจะทำอะไร
วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบดีมากๆช่วยในการ burn
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริงจริง
คือสามารถหุ่นอวบๆขนาดนี้สามารถ burn ออกได้เลยเหรอ
burn ได้ค่ะไปแบบว่าสลายไขมันนี่จริงจริง
จริงอ่ะ อยากกินแล้วง้ออยากแล้ว
อยากกินใช่ปะ พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชมกัน
หุ่นดีหุ่นดี V shape V shape V shape
มา V shape พุงหาย